สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสตาดานจ้า
คลิปนี้ครับผมบอลนี่ว่าจะไป วางเงินให้จบสำหรับบ้านที่เราไปจองไว้ตอน ก่อนสิ้นเดือน
จ้า
เนาะที่แรกก็ปรึกษากับสารดำอยู่ เรานัดกับข้าเจ้าไว้ประมาณหลังวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงนี้ก็กำลังจะถึงเทศกาลสงกรานต์ คิดไปคิดมาแล้วสิ้นเดือนก็จะได้จ่ายเหมือนเดิมก็เลยว่าจะไปจ่ายวันนี้เลยเนาะแล้วก็ หาวันรื้อ จะไปถ่ายรูปด้วยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีช่างที่จะไปรื้อบ้านเลยว่าจะไปถ่ายรูปหลายๆมุมแล้วก็เอามาให้หลายๆช่างดูเนาะเพราะว่าบ้านที่เราจองไว้น่ะมันเป็นบ้านที่ไม่ได้ใช้ตะปูนะครับมันเป็นเป็นไม้ตอกเป็นบ้านโบราณสมัยก่อน มันต้องใช้สว่านเจาะก่อน เนาะวันนี้ก็บรินี่ว่าจะชวนสาวดำขึ้นไปงมหอยตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มาเดี๋ยวชมบรรยากาศที่บ้านสวนก่อนเนาะ นี่บรรยากาศยามเย็นที่บ้านสวนครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
แม่นจ้า
บรินี่ก็ ขึ้นมาตั้งแต่ตอนบ่ายสอง ขึ้นมาก็ลังเลอยู่ว่าจะทำอะไรต่อดีหรือว่าจะขึ้นไป งมหอยขมเนาะนะครับ ก็ประมาณช่วงบ่ายสองครึ่งฟ้าร้องดังสนั่นเลยนะครับฝั่งนี้ก็ร้องฝั่งด้าน ซ้ายมือก็ร้องเอาไปเอามาตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลยนะครับ <laughs> ก็ตกนิดนึงเนาะ
จ้า
ตกยิบยิบยับยับนะครับ ที่แรกว่าจะรดน้ำตะไคร้ก็ อืม เอาไว้ก่อนนะครับ บรินี้ดูในโทรศัพท์ฝนจะเข้าประมาณเวลา ตีหนึ่งตีสอง
โอ้
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ตอนนี้ฝนก็อ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นคือ เอ่อเมืองสกลนครนะครับโน่น มืดครึ้มมาเลยนะครับ ว่าจะรดน้ำตะไคร้กะเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันถ้าฝนไม่ตกนะครับ
จ้า
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายสองนะครับ ว่าจะขึ้นอ่างเก็บน้ำผัดโอ้กลัวฟ้าร้องเลยไม่มีที่อยู่นะครับก็เลยเอาชะงักไว้ก่อน ยามแลงก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับเพราะว่า บ้านสวนเราก็มีแต่มีแต่ป่า ป่าก็ป่ามีนิดเดียวนะครับอันนี้คือลำห้วยนะอันนี้บ่แม่นป่าด้วยนะครับ มันมีแค่เป็นกอไผ่นะครับกอไผ่แค่ อยู่ริมริมห้วย
จ้า
ฝั่งโน้นก็เป็นทุ่งนานะครับเป็นนาของอาจารย์เติงฝั่งโน้น หลายท่านถามว่าอาจารย์เติงไปไหนช่วงนี้อาจารย์เติงทำงานอย่างหนักเลยนะครับปั้นดินอย่างเดียว <laughs> ทำงานส่งออเดอร์อย่างเดียวไม่มีเวลามาหาบรณีเลยนะครับนี่ ต้นตะไคร้บรณีเป็นไง
กำลังสิคืนจ้า
หลังจากที่ปลูกไปประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือยังฮะ
ยังบ่ฮอด
ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ
จ้า
บรณีคิดว่าน่าจะคืนอยู่เด้อนะครับ
เบิ่งนี่ลำต้นเพิ่นเริ่มมีสีเขียวหมดแล้ว
เพราะว่าบรณีรดน้ำตลอดอันนี้หารดตอนเช้านะครับ รอบเช้าก็ขึ้นมาแล้วรอบนึงแล้วก็ขึ้นมารอบบ่าย แล้วก็จนถึงค่ำนี่ที่เรียกว่าจะรดน้ำอีกอยู่นะครับ ชุ่มฉ่ำเด้อนะครับ อันนี้ขนาดฝนไม่ตกแล้วนี่ ถ้าฝนตกนี่ คืนเร็วนะครับนี่คักปันอย่าง สรุปเราจะ รื้อบ้านมาไว้อยู่ไหนดี
เอาไม้มาป้าไว้หั่นบ่
แม่น
คันไว้อยู่บ้านสวนคนสิบ่ขโมยซะบ่
ก็คิดอยู่แต่ว่าถ้าเราเอาไว้ที่นอนนาปุ๊บเวลาเราจะสร้าง ก็ต้องเอ่อต้องขนขึ้นมาอีกดิ
แม่น
แต่บ่ไหวนะเสาหนักมาก <laughs> ต้องยกสามคนพนเดอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ปรึกษาพ่อก่อนว่าตอนเรารื้อออกมาเราจะมาไว้อยู่ไหนไว้อยู่บ้านสวนเลยหรือว่าจะเอาไว้ที่นอนนาตอนนี้เราก็ มีแบบในใจอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
บ้านที่เราจะสร้างตรงนี้นะครับมีแบบในใจอยู่ ก็เหลือแค่ ปรึกษาช่าง ช่างก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาช่างทีมงานไหนบรินี้จะเอารูปให้เขาดูก่อนแล้วก็ จะวัดขนาดแล้วก็คร่าวๆให้เขาดู เนาะเราต้องหาช่างที่ เนียบๆนิดนึงนะครับให้ช่างที่เราแบบติได้
จ้ะ
บางช่างก็ติไม่ได้นะครับผมเราติก็เขาทำหน้าตาไม่พอใจเราก็ไม่อยากติ <laughs> เราก็เลยจะหาช่างที่แบบ เป็นกันเอง เนาะ ตอนนี้กี่โมงเลยเอ่ยห้าโมงกว่า
โอ้
ทีแรกวันนี้ว่าจะชวนทารามไปตั้งแต่ช่วงบ่ายทารามบอกว่า รอข้าเจ้าเลิกงานก่อนเนาะเพราะว่าเขาก็ทำการทำงานน่าจะห้าโมงเย็นน่าจะกลับบ้านแล้วล่ะพอดีไปวางครบสองหมื่นแล้วก็ จะถ่ายรูปมาแล้วก็ไปหาคนไปรื้อนะครับว่าจะ ค่ารื้อเท่าไหร่ปกติเขาบอกว่าค่ารื้อนี่ประมาณ สี่พันหรือห้าพันนี่แหละ
โห
ก็แพงอยู่ แต่ถ้าเรารื้อคนเดียวก็อาทิตย์หนึ่งกับหมดแล้ว
แม่น <laughs> เป็นเดือนพุ่นละ
ก็ ก็จำเป็นต้องจ้างครับผม เอาไงดีคอฟฟี่กลับมาด้วยป่ะนี่
เอากาแฟไปนำเลย
บ่
ไปเลย
โอ้ยทีแรกว่าจะไปงมหอยนี่วันนี้มาแต่คอฟฟี่
ได้ย้อน
ต้องแต่งงองแงงกับบ่มานำ
ได้ย้อนแต่เด็กๆบ่มานำ
คอฟฟี่สิไปเที่ยวด้วยเด้อวันนี้นะ
<laughs> ไปแล้ว
ห้ามกระโดดรถเด้อไปนำมาเด้อ
ไปภูเขานางไหนภู
จะดื้อเด้อ
เร็ว
คอฟฟี่ห้ามโดดเด้อ
<laughs>
วันนี้จะพาไปเที่ยวไกลอยู่ตำบลนาตาลพุ่นละ
ป้าที่เธอดีใจขนาดคอฟฟี่ว่าเบิ่งผู้
ไปบ้าน คำขานาตาลนะครับ ก็ประมาณสิบกว่ากิโลนี่แหละบอกไกล อยู่อำเภอเต่างอยนี่แหละนะครับแต่ว่าอยู่คนละตำบล
จ้า
เขาน่าจะอยู่บ้านดอกตอนนี้ห้าโมงยี่สิบสอง มาถึงแล้วครับบ้านคำขา
บ่แม่นผลสิหำทางกลับบ้านบ่น้อ
นึกว่าอยากกินจิ้มจุ่ม
<laughs>
โอ้ลูกค้าเยอะเด้อวันนี้นะ
โอ้
เต็มอยู่
ป้า
โอ้ลูกค้าหลายโพดวันนี้
อ่อนซ้อนค่ะ
ซอยไหนเอ่ย
ฟังนี่บ่
บรนี่ลืมแล้วอ๋อนี่ซอยนี้คันนี้ ชิบ เจ้าของบ้านจะอยู่หรือเปล่าครับ
ปึ๊บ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  เขาได้อยู่บ่ค่อยๆเด้อ เขาอุ้มมักนาวเพิ่นเด้
<laughs> ทางแคบมาก
เบิ่งพู้บ้านเพิ่นบ่อึดแต่อันยานางเต็ม
มีคนอยู่หรือเปล่า
นี่
เพื่อนมาแต่นานแล้วบ่
จังว่า
ไปลงไปถามดู
อู
สวัสดีคร้ับ
เพิ่นอยู่เรือนบ่
คุณป้าคนที่เรามาคุยวันนั้นเพื่อนเพื่อนไปใช่ครับ อ๋อพออยู่คนพุ้นเหรอ อ๋อครับ ว่าจะเอาเงินมาให้เพิ่นทีแรกนัดกันสิ้นเดือน
เออ
ครับว่าว่าสิมาเอาแล้ว <laughs> ไปห้องเพิ่นมาเลยครับ
มาห้ามไปบอกแม่มาไป
อ๋อบ้านเพิ่นอยู่พูดเนาะ อยู่หลังบ้าน
อ๋อ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อจ้า นี่ บรรยากาศในบ้านก็อู้ยคักอีหลี เป็นจั่งใดบ่ล่ะนี่ดีใจอยู่บ่
ดูในกล้องอตอนมาถ่ายคลิปนะบ้านคือหลังน้อยมาดูจริงๆแบบเออหลังใหญ่อยู่เด้อนะครับผม
จ้า
ไปจะเดินอ้อมดูอีกรอบนึง คอฟฟี่อย่าลงมาเด้อ
<laughs>
มาข้าเจ้าสิกัดนะเด้อ ไปเดินดูอีกรอบนึงครับผมเพื่อความแน่ใจนะครับ
จ้า
นี่หลังใหญ่อยู่เด้อนะครับ วันนี้ว่า คนรื้อต้องประมาณสัก ห้าคนถึงจะเสร็จตอนประมาณไม่เกินบ่ายสาม
จ้า
ประมาณนี้แหละถ้าเกินนั้นก็น่าจะหมดแล้วนะครับ
โอ้
ไปดูว่าเขาตอกตะปูจริงหรือเปล่า แต่ด้านบนบรินี้ดูรอบก่อนนะเขาใช้เป็นนิ้วนะครับแต่ว่า ฝาบ้านเนี่ยใช้เป็นตะปูนี่
แม่นจ้ะ
เป็นตะปูนะครับนี่ นี่เป็นบ้านโบราณด้วยนะครับเสาก็ สมัยยังไม่มีเครื่องมือ
แม่น
ยุคปัจจุบันเขาใช้ใช้ขวาน
จ้ะ
เสากี่ต้นนี่
เสาเก้าต้นบ่บ่เด้อบ่ละนี่กลัวเด้อ
วันก่อนเถียงกับสารดำว่า <laughs> เสาเนี่ยมีหกต้นนะครับที่จริงโบแม่นเด้อนะครับนี่อันนี้สี่ต้น
<laughs> แม่น
หลังก็สี่ต้นตรงกลางเป็นเสา เสาประมาณนี้เนาะนี่
จ้ะ
เสาค้ำเฉยๆนะครับบริยาวด้วยนี่แค่นี้นะครับ
แม่นจ้ะ
ด้านหน้าก็มีอีก สี่โอ้สิบสอง สิบสองเสา
จ้ะ
โอเคเนาะ
โอเค
โอ้หลังใหญ่มากนะครับ
<laughs>
เอาอย่าลุ้นกันว่าวันไหนจะได้คนมารื้อ
ว่าแต่สิลื้อสบายอยู่บ่เพิ่นสาวตาดำได้ยินเพิ่นเว้าว่าถมดินขึ้นมาเพียงแอวพู้นเด้อนี่ห่า
อ๋อแกบอกว่าขุดลงไปอีกประมาณ อ่าประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้เพื่อเอาดินเข้าใหม่นะครับ
จ้ะ
แต่เสาระลึกอยู่ อ่าโอเคมีปลวกกินนิดนึงนะครับด้านบนนี่นี่
พู้น
ตรงนี้ปลวกกินแต่ว่าที่อื่นนะสมบูรณ์เนาะ
จ้ะ
สมบูรณ์โอเคนะครับเป๊ะเดะ
ตอนนี้บ่าวรันนี่เพิ่นก็กำลังเก็บภาพเด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปให้ช่างเฮ็ดบ้านมาเบิ่งหรือว่าช่างรื้อบ้านมาเบิ่งว่าราคานี่เท่าใดเท่าใดจั่งใด
จะให้เพื่อนประเมินราคาว่าค่ารื้อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องจ้างค่ารถอีกดิ
อ๋อ
รถก็ต้องรถหกล้อ
จ้ะ
แต่เรามีญาติอยู่ญาติที่มีรถหกล้อน่ะ
จ้ะ
ได้อยู่ เดี๋ยวเก็บด้านหน้า ตอนนี้ก็รอญาติพี่น้องเพื่อนมาพร้อมกันก่อนประมาณสามคน
จ้ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีมีลูกสามคนเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งเหลือสองตอนนี้นะ
จ้ะ
แมนรอญาติเพื่อนก่อนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเก็บภาพด้านหน้าก่อน
เอาเลย เอาเลย
<laughs>
เก็บให้หมด <laughs>
ให้ช่างรื้อดูก่อนครับ
เบิ่งผู้บ้านหลังบักใหญ่เด้อ บ่ได้น้อยๆเด้จ้า นี่ เป็นทรงโบราณ
บ้านโบราณ มีปลวกนิดนึง ธรรมดาบ้านโบราณก็มีปลวก อันนี้ใช้ไม่ได้เราก็เอาไป เอ่อเอาเหล็กใส่เอา เพราะว่าคือด้านล่างนั้นใช้เหล็กทนกว่า
จ้า
ไปมาเลย
เดี๋ยวพากันขึ้นมาวางเงินอยู่บ้านหลังนี้ล่ะจ้า นี่อู้ มามื้อนี้เพิ่นรื้อสายไฟออกหมดแล้วเด้บ่ล่ะนี่
เพิ่นเตรียมพร้อมตั้งแต่วันเรามาอ่ามาวางมัดจำแล้วล่ะ
<laughs> จ้า
<laughs>
<laughs>
แต่ยังบ่ได้มือครับเดี๋ยวถามคนรื้อก่อนว่าเพิ่นสิวางมือใด
ค่ะ <laughs>
ยังบ่ได้หาคนรื้อเลยอ่าเหลือติดไว้สองหมื่นนะครับวันนี้ก็จะจ่ายครบเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหนึ่งหมื่นครับเดี๋ยวอีกหมื่นหนึ่ง
ครบอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลองนับดูก่อนนะครับ
<laughs> โอ้
อ่ะแดงนะ
<laughs> นี่พี่น้องเพิ่นเด้อจ้า มาพร้อมหน้าพร้อมตาสา
ดีแม่
ธุ
ครับผม
ทางหน้าทางหลังก็ได้ไทยมาซื้อมาแลกก็ได้
<laughs> ค่ะ
แล้วไทยขายก็อยู่ดีแม่งไทยซื้อก็อยู่ดีแม่งค้ำคุณแก่ลูกแก่หลานได้อยู่ดีแม่ง
สา
ครับ
ธุค่ะ <laughs> แข็งแรงทุกคน
<laughs>
มื้อเด้อสิได้มาเอา
อ่าเดี๋ยวถามคนรื้อก่อนครับตอนนี้ยังบ่มี
เออ
น่าสิบ่เกินบ่เกินสี่ห้ามื้อหรอกครับ
เออ
ประมาณนี้ล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งพายุก่อนได้ยินว่าพายุสิเข้าสองสามมื้อ
เออ
ค่ะ <laughs>
ตั้งเทื่อกำลังพายุพุ่นละครับ
เออ
เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนอ่าโอเคครับผมจ่ายครบเรียบร้อยครับ
จ้
อืม
หลังละ
า
<laughs>
สามหมื่นนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ <laughs>
หาบ้านเก่ามาโอ้หลายเดือนแล้วครับ
จ้า
นี่เราเก่าแท้ๆเลย
อ่า
ครับอยากเอาไปทำเป็นบ้านสวนแบบทรงคลาสสิกคลาสสิก
โอ้
จ้า
เอาไปเปลี่ยนรูปทรงใหม่
เออ
เรียบร้อยครับ
เออเออนั่นน่ะล่ะกับเพื่อนผู้มี
กับบ่มีปันได
<laughs>
<laughs> แต่หากอยากได้แบบทรงสมัยเก่านะ
อันบ่มีไผมาอยู่เฮือนกลายบาดนี้อยู่เฮือนไผ
เออ
ค่ะ
เฮือนมันหั่นนะก็
อ๋อ
ครับ
เลยปล่อยออกไป
ค่ะ ค่ะ
เฮือนเบะสมัยแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับ
เออ
แรกๆเลย
เพื่อนโบราณแบบนี้แหละ
คำคูณคำคูณแล้ว
อืม ตะกี้นะเอาหญ้าได้มุง อืมมุง
อ๋อ
โอ้ย
หญ้า
มุงหญ้าปีละสามร้อยไผ่
คนโบราณ
อ๋อค่ะ
เออ เอาหญ้าไผ่
ปีละสามร้อยไผ่ตุค่อยเป็นสาวไผ่หญ้ามุงเฮือนนี่
ไผ่หญ้าคามามุงนี่แหละเป็น
บัดแล้วละหมด
อืม
ช่องร้อยสามร้อยพุ่นละ
บุญพ่อแม่แล้วตัดลงมามุงสังกะสี
ครับ
ค่ะ
ที่แรกเฮือนมันสิคือบ้านทรงไทยไหนสูงสูง
บ
อ๋อ
มุงหญ้า
อ๋อ
ค่ะ
เย็นร่มรื่นกว้าง
ครับ แต่บ่ได้ใช้ไม้เนาะตะกี้ ตอนเฮ็ดบ่ได้ใช้ไม้เนาะ
เออ อืม
แต่ก่อนบ้านเฮาเป็นไม้ตะกี้
เฮือนโบราณคักแหละนี่
ครับ
จนยังหมด โบราณคักอีหลี
เขาก็จังว่าอยู่อันข้อยก็สี่สิบเก้าปีเกิดมาก็เห็นเลยนะ
ครับ
สี่สิบเก้าปี
เพราะว่าไม้นี่เขาเลื่อยแต่เกิดมาเลยเห็นน่ะนะ
ครับกลับแล้วครับ
กลับแล้วจ้าสวัสดีจ้า
มือมาม้างพุ่นละ
<laughs> คำหน้าคูณหลัง บ้านใหม่ก็ได้
คำคูณคำคูณคำหน้าคูณหลังลูกหลานเด้ย
<laughs>
ลูกหลานร่ำรวยเด้อถูกหวย
ไป
มี
ถูกเลขถูก
ค่
เอาไปก็ให้
รางวัล
ะ
ครับ
มีความสุขความเจริญเอาเงินไปปลูกก็ดีมึง
อ๋อ
การงานกับการงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเด้อลูกเด้อ
ครับ ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งคือเขา
ถือถือถือ
หอมบาโคกสะอาดแล้วเนาะ
เออออกคุกสะแล้ว
เออ จะอ่อนเขาอยู่
อืมเดือนก่อนนะหมู่บ้านข้างๆนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ
ว้าว
หกล้านบาท
อุ
วัน้นี้ก็จะข้ามน้ำพุงไปบ้านเราแบบนี้
ย ออนซอนได้ล่ะ
ตำบลเดียวกันคือมีแต่รางวัลที่หนึ่งสองคนเลย
อ๋อ
อยู่บ้านนั้น
รอบก่อนนะถูกสิบสองล้านหมู่บ้านตรงข้าม
โอ
เออสิบสองล้านตัวนั้น้
งวดที่แล้วนะบ้านนี้
ได้ใบเดียว
ค่ะ
ข้างๆ
ก็หกล้าน
อืม
<laughs>
หมาเท่าเนาะเตางอยโอ้
ออนซอนเพิ่น
ให้เพื่อนได้ในดังทั้งอื่นเลย
<laughs>
เพื่อนได้เพื่อนได้ก็
มาทางเฮาได้ไหมเนาะ
ดีใจ
เหงาอยู่บ่ ฮ่าอยากมาน้ำหลานน่ะนะ
<laughs>
อยากมาน้ำหลานน่ะนะ
นั่งลงเด้อลูก
ไปกลับบ้านแล้วบัดนี้ เรียบร้อยครับ
<laughs>
สมออยู่เนาะอันนี้
สมออยู่เพิ่นความฮู้เด้อนี่
บอดื้อครับ บอดื้อเด้อนี่เนาะ
นั่งลงคอฟฟี่ นั่งลง
นั่งลงเลย
ไปเดินทางกลับนอนนาจ้า แล้วจังพ้อกันใหม่เด้อ <laughs>
เดี๋ยวหาเลิกงามยามดีก่อนครับ
จ้า
หาคนมาลื้อก่อน
ได้อยู่บ่ ค่อยๆไปเด้ ทางหมู่บ้านนี่ออกไวบ่ได้เด้ เพราะว่ามีผู้เฒ่าขี่จักรยานอยู่เด้บ่ละนี่
ถนนแคบมาก
แม่นจ้ะ
จึ๊บ แวะอยู่บ่จิ้มจุ่มนี่
แวะบ่ได้คนหลายโพด
อ๋อรถสี่ห้าคัน คนหลายคนหลาย วันหน้าวันหน้า
<laughs> มื้อหน้าจั่งมาจ้า
บ่ได้มาเลาะอ่างเก็บน้ำโซนนี้เลยนะครับฝั่งนี้จะมีอยู่ประมาณ อ่าสี่ห้าอ่างเก็บน้ำ
จ้า
แมน ก่อนหน้านั้นเราไปแต่โซนฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งอำเภอนาแกอันนี้ฝั่งจะเข้าอำเภอเมืองสกลนครนะครับมีอ่างเก็บน้ำหลายอยู่ รอบหน้ารอบหน้าค่อยมาเลาะ บ่อยากกินหมูกระทะบ่นอ
สิเลี้ยงบ่น้อ
บรินี้อยากฉลองอยู่เด้อนะครับได้บ้านใหม่ครับ
ป๊าดเนื่องในโอกาสอิหยังล่ะ
ก็ซื้อบ้านเก่าได้บ้านใหม่ของเราเลย
<laughs>
<laughs> ซื้อบ้านเก่าแต่ว่าเป็นบ้านใหม่ของเราครับ
คือมาคักแท้น้อ
ฉลองบ่
ฉลองโลด
ฉลองเลยนี่บรรยากาศได้อยู่นะครับ วันนี้ก็เหมือนฝนจะตก
จ้ะ
ฉลองเลย
ป๊า
ซื้อบ้านตั้งสามหมื่นหมูกระทะแค่สามร้อยสิ
ด
สบายนะครับ
<laughs> คือแท้น้อเสี่ยใหญ่เอ้ย
เหลืออยู่ <laughs> ตังค์เท่าไหร่นี่
<laughs> บ่แม่นเหลือสองร้อยบ่ติดถุงนั่น
บ่เป็นอย่างเสียอย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งครับ ถ้าบ่เสียก็บ่ได้นะครับ เอาร้านไหนหมูกระทะร้านเดิมบ่
บ่ละนี่เลือกเลย
บรินี่ว่าลองเปลี่ยนร้านดู
จ้ะ
เผื่ออยากเจอรสชาติใหม่ๆนะครับ ชีวิตต้องมีรสชาติ
ป๊าดติโธ่
วันนี้นะงานบุญประจำปีหมู่บ้านนี้เด้อ ตอนเย็นมีหมอลำนะครับมาอยู่บ่
อ๋อ มา
โอ้
<laughs>
หมอลำซิ่งเด้อมือแรงนะ
โอ้ ตาม่วนแท้ล่ะ
อยากแวะซื้อเหยื่อตกปลาจังเลย
มีขายอยู่บ่
เดี๋ยววันก่อนนะตกปลาได้ปลานิลก็เลยอยากลองเปลี่ยนเหยื่อดูเผื่อหมานกว่าเดิม
ป๊า
ร้านเปิดอยู่นี่ สาขาเตางอย
อู้ย เบิ่งพู้น ความเพิ่นฟ้าวคัก นี่ร้านนี้มีครบสุดเด้อจ้า อุปกรณ์ตกปลา <laughs> โอ้พ่อค้ายิ้มเป้ยๆขายดีอยู่บ่คะ
บ่ปานใดในช่วงนี้
<laughs>
รอหน้าฝน
โอ้ย ขายดีบ่เท่าหน้าฝนเด้อช่วงนี้ เป็นจั่ง
บารนี่มาอุดหนุนหลายพันแล้ว
โอ้
<laughs> หาเหยื่อปลากระสูบก่อนครับผม ตัวไหนดีเนาะ
มีอยู่บ่
ถามพ่อค้าให้หน่อยตัวไหนหมาน
<laughs> หมานทุกตัว
ตีแล้วได้ปลาเลยตัวไหน ซื้อไปทดลองก่อน มีหลายอย่างมาก เท่าไหร่ครับผม เรียบร้อยครับ พรุ่งนี้เจอกันที่อ่างเก็บน้ำ
ไปจ้าไปแวะร้านหมูกระทะเมื่อกี้กับพ่อค้าแซวว่า ไปเฮ็ดจังใดจังได้ปลานิลเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี บ่าวรันนี่เด้
เพิ่นดูคลิปตลอดนะครับนี่นะ
<laughs>
ผู้คอฟฟี่ถามตอนไหนจะถึงบ้านนี่
อุ้ยอุ้ยอยากเมื่อแล้วบ่หึ ไป
เอาร้านไหน
บ่าวรันนี่ว่าร้านใดแซ่บ
อันนี้ร้านฟ้าใสแต่ บอกค่อยคักปันใด
เอ้า
ร้านหมีภูเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ร้านนี้บรินี้เคยซื้อแล้ว ลองหมีภูดู ฟึบเปิดอยู่บ่ล่ะ จัดเลยครับผม
เอาจักโล
ตามใจเลยอ้าวกระเป๋าตังค์
ห้าขีด
โอ้
<laughs>
เผื่อคอฟฟี่นำเด้อ
จ้า
โอ้ กี่ชุดเอ่ย
สุดเดียวจ้า
โอ้ชุดเดียว
อันนี้ สุดหนึ่ง ร้อยสี่สิบเก้า
โอ้ ไป ค่ำพอดีนะครับพอดีเปิดไฟ แม่บอกเปิดไฟรอเลยครับมืดมากเลย พ่อกับแม่กลับบ้านเรียบร้อย ปึ๊บ มืดมากเลย อ้าวอ้าวอ้าว เป็นอย่างกันนะ
<laughs> ผิดกันแล้วบ่ได้ไปนำอ้าย
<laughs> วิ่งไล่คอฟฟี่คุณนะ อย่าดื้ออย่าดื้อ ไปไปก่อไฟกินเนื้อย่างเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอย่ารีเร็ว อย่ารีตีตีพูนพูนพูน พูนมาที่เร็วมาที่เร็ว มาพี่มาพี่ มาพี่เร็วพูนพูนพูนความดีใจเธอเด้อ ความดีใจเธอเด้อน้องยาลี มาเลยมาเลย เตาเป็นถ่านแล้วครับ
โอ้ใส่เตาโล่ใหญ่เลยป่ะ
ตัวใหญ่ไปเลยจะได้ทันใจนะครับ มามามา
มามือนี่สองจาน
สองจานนี้บ่
แม่นจ้า
โอ้โห กี่กิโลนี่
อันนี้นะกิโลหนึ่งแต่ว่าสาวตาดำหมักหมูสามชั้นก็เลยเข่าโลตัส
บ่มาจัดมาเลยครับผม ขึ้นย่างเลยครับผม
โอ้ ป้าติโตแม่นไทยได้ใจขากปานหยางเด้อบ่ละนี่
กินล่าสุดตอนไหนเหรอ
จำบ่ได้เลย
บ่แม่นตั้งแต่ อ่ามุงหลังคากับอาจารย์เติงอยู่บ้านสวนบ่
สงสัย
เนาะกินล่าสุดนะครับ
จ้ะ
บ่ได้กินนานแล้วเด้อ วันนี้ขอหนึ่งชุดใหญ่ครับฉลองฉลอง
มื้อนี้บ่ละนี่เพิ่นใจดีเด้อจ้าเพิ่นฉลอง
ฉลองได้บ้านใหม่ครับ น่ากินจังเลยครับ เอาแบบสุกเด้อ เดี๋ยวไม่ได้ยินเด้อ
<laughs> ตอนนี้เริ่มอยากกินแล้วล่ะจ้า
รอจักหน่อยรอจักหน่อย
ส่งเบื้องนี้ของจอตาดามเด้อ
ตรงกลางบอลนี่เด้อนะครับนี่สามชั้นเน้นๆ
สองคนก็สิแย่งกันบ่
อิ่มอยู่ดอกสองถ้วยบักใหญ่ มาครับผมกินหมูกระทะด้วยกันครับ
มากินหมูกระทะนำกันเด้อจ้า
วันนี้ขออนุญาตฉลองเด้อนะครับผมสองคนนี่แหละ
โอ้
เมื่อวานก็ฉลองกับพ่อกับแม่กับปู่เรียบร้อยเมื่อวานมีพี่ เอฟ ซี จากตัวเมืองสกลนครมาหานะครับ
แม่นจ้า
เพิ่นซื้อเนื้อวัวมาก็เลยทำกับข้าวกินกันเนาะ
จ้า
นี่ สำหรับท่านไหนที่อยากมาหาบอลนี่เด้อ ขอให้ทักมาก่อนนะครับผมบอลนี่อาจจะไม่ว่างเด้อนะครับ
แม่นจ้า
เมื่อวานพี่ เอฟ ซี ก็ทักมาก่อนหนึ่งวันแล้วก็นัดกันนะครับ
จองคิวไว้เรียบร้อยว่า
<laughs>
ตอนแลงประมาณห้าหกโมงจะเข้าไปกินข้าวเย็นนำเด้อว่าซั่น
ที่จริงกะ มี เอฟ ซี แวะมาหาบอลนี่กับสารดำเยอะอยู่นะครับผม
จ้า
เอฟ ซี มาก็เราไม่เคยได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเราจะถ่ายคลิปเฉพาะ
แม่น
ช่วงเวลาที่เราทำงานอย่างเดียว เอฟ ซีมาหาก็
จ้า
ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับผม แต่มาหาเยอะมากนะครับ ท่านใดอยากมาก็ติดต่อหาบอลนี่ก่อนเด้อนะครับ
เพราะว่า พอแต่มาฮอดนอนนาคันอยากมากินข้าวนำกะสาวตาดำเป็นแม่ครัวเอง
<laughs> เมื่อวานเพิ่นซื้อเนื้อวัวมาเนาะแต่ก็ไปชวนปู่มาทานข้าวกินกันนะครับเมื่อวาน
<laughs>
คักปานหยัง
อืม
ร้อนมาก
<laughs>
<laughs> วันนี้รู้สึกว่าฝนจะตกทั้งวันสุดท้ายไม่ตกนะครับ
ฮ้อนคือเก่า
อืม
ป๊าดโตบ่ละนี่กินเป็นตาแซ่บคักเด้อจ้า
บ่ได้กินโดนแล้วครับหมูกระทะนี่
อืม <laughs>
ตอนนี้บรรยากาศก็ลมๆนิดนึง
จ้ะ
เหมือนพายุจะมา ถ้ามาก็คักเลยนะครับ บ้านสวนนี้เย็นสบาย
แม่น หมดอยู่บ่นี่
หมดแน่นอน
สิไหวบ่
หิวข้าวมากตอนนี้ ถึงเวลาทานข้าวของเด็กๆแล้วครับโคน
นั่งลง
คอฟฟี่คิวแรกเหมือนเดิม
เบิ่งผูกเบิ่งผูก
เฮ้ยวันนี้กินของแซ่บด้วยวันนี้นะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยจับก็บ่ได้
จับบ่อยได้เด้อเพิ่นใหญ่มาเนี่ยต่อเต้นะ
เบิ่งเนี่ยผูกความเวียนค่ะ
<laughs> จอมป่วนจอมป่วน
มาเลยมานี่มานี่แม่ตุ้ยมานี่เร็วเร็ว เร็วเร็วนั่งลง
ตุงตุยบอกว่าให้เด็กๆกินก่อนเลย ผู้แม่ตุยเพิ่นนั่งไกลเด้อนะครับ
เป็นนั่งไกลเด้อ
เพิ่นเสียสละ นี่คอฟฟี่ ลูกชายคนโตนะครับ ลงลงมากะตองแตงงองแงง
จ้ะ
สามทอดแล้วลูกตุงตุยนะ นี่ได้สามทอดแล้ว
เบิ่ง เบิ่งกิริยาของลาเต้ว่าจะเป็นแบบไหน <laughs> วุ่นวายขนาดกันจ้า
<laughs> อย่าดื้ออย่าดื้อ
เบิ่งผู้
ไปให้เลยหิวข้าวแล้วนะ ยาลีบ่เห็นดื้อผู้ลูกตุงตุยนะ
บ่อยากดื้อเด้อยายลี
ลูกเงี้ยนนี่ดื้อเด้อนะลูกเงี้ยนเด้อ เอาเลยคนละถ้วยใหญ่ครับวันนี้ เด็กๆก็กินจิ้มจุ่มเนาะ
จ้า
จิ้มจุ่มนะครับ
เด็กๆก็สลอง
พูนนี่นี่นี่หิวข้าวอย่างแรงนี่นะ
งอนแงนงอนแงนบ่เห็นนิสัยแบบนี้
ป้าเพิ่นหิวข้าววะ
ลาเต้นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลง
<laughs> ยายลีเพิ่นหิวข้าวคุณนะ
อ่ะแม่ตุ้ย เอา
พูน
ลาเต้ อ่ะงอนแงน อ่ะอ่ะงอนแงนซะตรงนี้ อ่ะ
ครบอยู่บ่ เหลือใคร
ยังเหลือ
เหลือตองแตงนี่
ต้อง ต้องแตงยังบ่ได้กิน
ตองแตง หิวข้าวอยู่บ่คือเสยแท้
อ่ะลูก
อ้าวอิ่มหนำสำราญแล้วครับผมวันนี้ฉลอง ได้บ้านใหม่อีกหนึ่งหลัง โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ฝันดีจ้า